ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ศูนย์น้ำสาหร่ายแดงค่ะ ค่ะ คุณแม่อยากได้หยังเนาะค่ะ อ๋อ น้ำสาหร่ายแดงเนาะค่ะแม่ แม่สิเอาจักขวดคะ อ๋อ เอา4ขวดเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ทีมงานไปส่งให้เด้อค่ะแม่ แป๊บเดียวค่ะบ่โดนค่ะแม่ ค่ะ ถ้าแม่อยากได้หยังเพิ่มก็โทรมาเบอร์นี้เลยเด้อค่ะ 0856471234 ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ ข้อยนึกว่าเสียงอีหยังอยู่แจ๋วแจ๋วคือจังนกแก้วนี่ แท้กับเจ้าเอง มื้อนี้คือมาแต่เช้าแท้ล่ะ
เช้าอยู่ไสพู้นเบิ่งพู้นแดดออกแล้วพู้นสวยแล้ว
สวยคือไผล่ะ
สวยคือสันนี่แล้ว สวยเลิศสแมนแตน
แม่นอยู่บ่
อ้าว
แต่ว่า ข้อยว่าเจ้าสิสวยอยู่เด้คันเจ้าลองลดน้ำหนักลงอีกจักหน้อยหนึ่ง
แพมฟังเอ่ยเด้อ น้ำหนักเอ่ยเนี่ยก็คือสูตรคูณนี่แหละ
เอาเป็นหยังล่ะ
มีแต่เพิ่มพูนบ่เคยลดจักเทื่อ
นั่นแล้วว้าย มีแต่เพิ่มพูนบ่เคยลดจักเทื่อ
แม่น
แต่ข่อยว่านี่ เจ้ารูปร่างแบบนี้น่ะ ก็ยังไคแน่กว่าไอ้กอบอยู่
มันก็แน่อยู่แล้ว เอ้ย งามกว่าไผงามกว่าทุกคน
ความสวยของแพมนี่ ก็มีได้ แต่ว่าตอนนี้นะ ยังบ่มีเวลาไปเอา มันอยู่เกาหลี
นั่นแหล้ว มันอยู่เกาหลี
จ้า
อุ้ยโอ้ยเนาะ
แต่ว่าข่อยว่าว่างๆนี่เฮาต้องเก็บเงินซื้อตั๋ว ไปเอาความสวยเฮาอยู่เกาหลีดีปะ
ก็ดีคือกันเด้ อันถ้าเฮาสวยเด้อแพมเฮาสวยคือมากมากกว่านี้อ่ะ เฮาก็ผู้ชายเห็นบ่ เตะเอาคือเฮ็ดนี่
นั่นคุณบอก
ไม่ธรรมดาหรอกคุยหลายคนโลดเป็น10ก็ได้ เมื่อกี้นี่ก็โทรมา
ตอนนี้ข่อยก็มีเป็น20แล้วเด้
เอา บ่หยังอ่ะผู้ชายติ
เงิน
โอ้ย
ความรักบ่แม่นขี้หมาเด้อ พอสิย่างไปย่างมาแล้วเหยียบเอาโลด
ขอสิเหยียบโลด
ข้อสิเหยียบโลด
เออ ความรักมันก็คือยาขม
เอา
สูสองคนฮู้อยู่ว่ามันขม สูสิกินเฮ็ดหยัง
เราย่างมาบอกเฮาเราก็ย่างไป
อัน ให้ก่อน
บ่รู้อันอิหยังขมๆ
อันจักหยังคมดอกเขาบ้านมามา
เอา อิหยังขมอ่ะ
บ่รู้